บทที่ สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกะธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาหนติภควันตังทัศนายาภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวนางเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัศนายาภิกขุสังฆจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคถาภาเสยยามันติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพลวาปุริโสสมทิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปตุราหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิ มหาสมโยปวานสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตันตระภิกขโว สมาทะหังสุอจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะ เนตานิขะเหตวาอินทริยานิรักขันติปณิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาขีลัง เชตวาปะลีคัง อินทขีลังโอหัจจะมะเนชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิตทุทังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะ มนุสัง เทหัง เทวกายังอปิปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตัง ทัศนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสงอติตตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิไมหัง เอตาระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายังนามามิ ติกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถาสาธุกัง มนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโอจะ สิโลกมนุสกัสมิ ยถาภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริขพรัง ปหิตัตตาสมาหิตา ปุถุสิหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธา วิปัสสันนมนาวิลา เผยโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอตปปมกรุงสุตวาพุทธสะศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอัปเปเกสตมัตถขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะทมัตถสุงอัปเปเกนันตมัตถขุง ทิสาสภาพุดาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะปวกิตวานาจคุมาตัตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกัน เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากัปปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยัสสิโนโมทมานาภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมวตายักขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายักขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยัสสิโนมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายักขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยัสสิโนมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยัสสิโนมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสะนิเวสนังผยโยนังสตสหัสสังยะขานังปยิรูปาสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสปาขะสมิติงวนังปุริมันจัตทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติภูมิกุมภทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยัสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะ วิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชายสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมานะทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูไวจานิกาสทามายากุเตทหุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาเสโถจะนิกินนุมันทุนิมนทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเวทะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันธโผนโรราชาธโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยาวัชสาเอเตจัญญาจิราชาโน คันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังอถาคูนาภาษา นาคาเวสาลาสหตัชกาลัมพะรัสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตารัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาขาสมิติงวนังเยนะคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิสิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุ พุทธังวชิชิตาวชิราหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา พาตโรวาสวเสเต อิทิมันโตเสสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภาลิปุตตานังสเพเวโรจะมามกา สันนหิตวาพลิงเสนัง ราหุพัทธุมาพัทธมุปคโม สมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจยสัสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตจรทากายาสัพเพนานาตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวาลาหกาวสุนางวสโวเศโถสกโกปาขะสุปุรินโททัสเสเตนะทากายา สัพเพนนตวนิโน <coughs> อิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชละมัคขิสิกขาริวะอริตกาจาโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสะ วะเนสิโนทัสเสเตทรทากายาสัพเพนนตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามนุสุตมาคิคาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปัทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนนตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง สุกาการุมหาอารุณาอาคูเวขานาสาสหโอทาตะขยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสมาสทามัตตาหารคชา มิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวิอภิวัสติทัสเสเตสรทากายาสัพเพนนตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง เขมิยา ตุสิตา ยามา กัณฐกา จะ ยัสสสิโน ลัมพิตกา ลามะเสฏฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมารติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมมิตาทัสเสเตสทธากายาสัพเพนะนตวนิโน อิทิมโตชุติมันโตวนาโตยัสสสิโนโมทมานาภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนันตวนิโน อนามันวะเยนะอคัญชุงเยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคาตินะมะนาสวังทักเขโมคตารังอนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมโตจะปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาขะสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาลิติติทัตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสฏฐาอิสราอาคูปัจเจกะวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพรหมเก มาราเสนาภิกามิ ปันสะกันหัสสะมันทิยัง เอทะคณหัตถะพนทะราเคนะพันธมทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมิจิตะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหัสเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโขธนายันโตสวิชโกตถาโสปัจจุทาวติ สังคุโทอัสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสาวสัทธา สาวเกสัสเนระเตมาราเสนาภิกันตาเต วิชานาถภิกขโวเย ภิกขโวเตจะตัปปะมักกรุงสุตวาพุทธสะศาสนัง วีตาราเคหิปกมุง เนสังโลมัมปิชยุง สัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ